สบายดีป๋าลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่า โอ้ ฝนก็บ่ตกลงมา ตกมาเมื่อคืนเนี่ยป๋าลุงเอ้ย สังเกตเบิ่งข้าวนาน้องมอสป๋าลุงเอ้ย ดินจะแตกหืบ โอ้ย แห้งกะดักกะด้อก็เพราะว่าแดด เมื่อคืนนี่เนาะ ฝนตกพออย่างนี้ป๋าลุงเอ้ย ข้าวก็เหลืองเบิดแหละพู้นป๋าลุง นาน้องมอสมีแต่จนมีน้ำป๋าลุงเอ้ย มันแห้ง หากหญ้าน่ะบ่มีดอกป๋าลุงเอ้ย มื้อนี้น้องเยี่ยมเพิ่นว่าสิพาไปหาหน่อไม้แกงเที่ยงป๋าลุง พู้นเพิ่นไปก่อนแล้วพู้นป๋าลุง สังเกตเบิ่งข้าวน้องมอสจนเหลืองเบิดป๋าลุง ฝนบ่ตกหลายจนเหลืองเบิด ช่วงฝนตกดู๋น่ะงามป๋าลุง เทิง โอ้ เดี๋ยวนี้ฝนบ่ค่อยตกแล้ว แห้ง ดินก็แห้ง จนแตกหืบป๋าลุงเอ้ย บ่ว่าแต่แห้งซื่อ สังเกตเบิ่งดิน แตกหืบเลยป๋าลุง ฝนตกเมื่อคืนนี่ หากบ่แฮงป๋าลุงเอ้ย ไคแต่นาน้องมอสบ่มีหญ้าป๋าลุงเอ้ย ทางลุ่มน่ะยังบ่ฮู้ว่าสิมีน้ำบ่น้ำ เฮ็ดต้อนเฮ็ดหลีไว้ เพราะว่าฝนตกค่อยๆหนึ่ง นี่ป๋าลุง พอมีน้ำอยู่ป๋าลุง น้องมอสก็บ่ได้ลงมาเลาะนำนาตั้งแต่เป็นทิตย์สองทิตย์แล้วป๋าลุงเอ้ย น้องมอสบ่ได้ลงมาเลาะข้าว มื้อนี้น้องมอสก็เลยมาหาหน่อไม้ น้องมอสก็เลยเหลียวเบิ่งนำป๋าลุง น้องเยี่ยมเพิ่นสิพาไปหาหน่อไม้มาแกงเที่ยงป๋าลุงเอ้ย ไปกับน้องเยี่ยมสองคนคือเก่าพู้น เพิ่นพาออกแฮงพู้น ไปก่อน เลาะ น้องมอสก็สิเลาะเบิ่งข้าวแถวนี้แหละป๋าลุง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ป่าหน่อไม้เลยป๋าลุง ฮอดแล้วป๋าลุงเอ้ย
สวัสดีป๋าลุง
น้องเยี่ยมป๋าลุงเอ้ย ไปหาหน่อไม้ ไปหาหม่องเก่าเนาะ จะฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ อันนี้ก็บ่ฮู้ป๋าลุงเอ้ย อ๋อ ทางป่าเพิ่นเกี่ยวหญ้าป๋าลุงเอ้ย มาหม่องเก่าเนาะ เหมือนกันเนาะ พอเห็นเนาะ ถ้าลุ้นถ้าชมกันป๋าลุงเอ้ยว่าสิได้หรือบ่ได้ มันจ้ามันขึ้นเหี่ยวเบิดแล้วหน่อไม้ เห็นละป๋าลุง น้องมอสหมุนเข้ามาไปเห็นหลายขนาด โหป๋าลุง แหนง ทางพี้ก็แม่นคือกันป๋าลุงเอ้ย พี้ เป็นแหนงลูกซาบอยู่ป๋าลุง เดี๋ยวน้องมอสสิเอิ้นน้องเยี่ยมมา เยี่ยม มาพี้ แหนงมันบ่มีดอกป๋าลุงเอ้ย เป็นหนอนเลยป๋าลุง ตะปูดมัน หน่อมันน่ะเบิดยามแล้วน้องมอสว่า เขาก็หาเฮ็ดหน่อไม้ทงเบิดแล้วเนาะ มีแต่เป็นแหนงป๋าลุงเอ้ย เขาหา หากขี่ไปใกล้ก็ได้ ป๊าด ตัวหลายอีหลีป๋าลุง ข้างๆ พุ้นก็มี เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้องเยี่ยมเพิ่นมาเอาป๋าลุง ตุ้ย พอน้องมอสคิดว่า หาจังได๋คืออึดแท้ป๋าลุงเอ้ย นี่ คิดแต่หม่องเขาเอาใหม่ๆ เลยป๋าลุงเอ้ย เขาหาก่อนหน่อไม้ เขามาหาหน่อไม้ก่อนเลย น้องเยี่ยมยังบ่มาเอาอยู่นั่นน่ะ น้องมอสเห็นนะ เดี๋ยวน้องมอสสิพาหาไปทางพี้ป๋าลุง มีเขาเจ้าก็มาเลี้ยงงัวควายพร้อมป๋าลุงเอ้ย งัวควายเขาเจ้า นี่น้องมอสสิพาหาเบิ่งทางนี้ก่อนป๋าลุง เห็นอีกแล้วป๋าลุง ย่างมาแล้วก็เห็นตั้งแต่ นี่ป๋าลุง เป็นหน่อเป็นแหนงจังซี่ป๋าลุง หน่อก็งามขนาดเลย ฝนก็ตก ห้ามดินเลยชุ่ม ดินชุ่มปัดหน่อหน่อไม้ก็บ่ออกป๋าลุง โอ้ มีแต่หน่อมีแต่แหนง เบิ่งนี่น้องมอสพาไป น้องเยี่ยมเพิ่นมาแล้วป๋าลุง เพิ่นสิมาเอาแล้ว ได้หลายแล้วบ่ พี้ๆ มาอยู่พี้ พี้มาอยู่พี้ เป็นแหนง นี่ถ้าเบิ่งเพิ่นขับเอาป๋าลุง เด้ทางในก่อนนะ พี้ไปข้างทางใน เข้าทางในพุ้น สิได้พอแกงแล้วพุ้น พอแกงให้น้องมอสก็บ่ฮู้ป๋าลุงเอ้ย โอ้ แดดขนาดมื้อนี้กับป๋าลุง ก่อนน้องมอสย่างลงมายังบ่มีแดดเลย ลงมาฮอดมีแดดเลย ตัว ผู้ป๋าลุง หน่อแหนง ผู้ป๋าลุงแหนง อยู่ทางในกอเขา นึกหน้าเนาะ พี่ทางข้างผมก็มีเด้อ โอ้ ทางผู้ เยี่ยมเอา เฮ้ย กล้าพ่น พ่น เข้าตะทางในพ่น เออ ทางพ่นเลย เยี่ยมเขาเอาแล้วป๋าลุงเอ้ย ใครจะถือไม้ขันกอมามื้อนี้ เอาไปถือไม้ขันกอนะ ย่ำบ่ได้ป๋าลุงเอ้ย เพราะว่ามันเป็นแหนงเด้ เฮาเลยต้องกอเอาป๋าลุง ใครจะเงียบถือไม้ขันกอมา กอเอาเลยป๋าลุง แต่บ่อยากเข้าไปเนาะ ถือเสียมมาเนาะ ยากกับตัวอยู่สูงนะ ให้แน่นี่กอเอาโลดป๋าลุง เสียมนะ สับเอา บ่ถือเสียมมาติ เอ้า บ่ถือเสียมมาบัดนี้ ถือไม้ขันกอ บ่ได้ถือเสียมมา มื้อนั้นถือเสียม บ่ได้ถือไม้ขันกอ จะอีสังกันแน่ป๋าลุง ได้แล้วป๋าลุง ได้บ้องมัน คันเป็นอันนั้นเนาะ คันเป็นขึ้นเหี่ยวแล้วได้บ้องมันป๋าลุงเอ้ย นี่บัดนี้ป๋าลุง ผู้อยู่ทางกลางกอก็มีผู้ ฝนตกรินแล้วมันเลยชุ่มเนาะ กับกลางกอสิได้อยู่บ่นะ หากก็ได้ส่ำนี้ป๋าลุงเอ้ย นี่ป๋าลุง หากก็ได้ส่ำนี้ ยังบ่ทันพอแกงใส่ป๋าลุง เดี๋ยวน้องมอสบอกน้องเยี่ยมมากอตัวนี้ป๋าลุงพู้น เขาสิได้เด้ เขาเพิ่นสิมากอ เขาสิได้เพิ่นนะ มากอแล้ว มาหน่อไม้คือเก่าป๋าลุงเอ้ย หากินแต่กินแกงหน่อไม้แกงเที่ยงหมดเลย มาหาหน่อไม้กับน้องเยี่ยมป๋าลุง น้องวิกับแม่น้องมอสอยู่เฮือนอยู่เถียง เนี่ยผู้สาวเบิ่งน้องเยี่ยมกอป๋าลุง กอ เพิ่นกอบ่ได้ซะป๋าลุงเอ้ย อยู่เทิงเพิ่นกอบ่ได้ เพิ่นว่ามันอยู่ลึกเกินเนาะ เดี๋ยวน้องมอสไปหาต่อไปป๋าลุงเอ้ย พอแกงพุ้นแหละจั่งสิเมือ เห็นนี่แหละป๋าลุง เขาเอาบ่ได้ ผู้ฮักก็ต้องผู้กะ เขามาหม่องเก่าแล้วป๋าลุงเอ้ย หม่องหลักเลยหม่องนี้นะ ไปไสกะ คันได้ไปหาหน่อไม้แต่เทื่อต้องเข้ามาตลอดป๋าลุงเอ้ย หม่องนี้หม่องเก่านี่ เข้ามาบ้านนี่บ่เห็น โอ้ เป็นหน่อเป็นแหนงป๋าลุงเอ้ย หน่อเป็นแหนงบ่อึด คันเป็นแหนง เอาเป็นหน่อน่ะบ่มีแล้วป๋าลุงเอ้ย มันเบิดยามแล้วเนาะ มีแต่หาเป็นบ้อง เขาหาหน่อไม้ถงกะ เขาหาเป็นบ้องป๋าลุงเอ้ย หน่อไม้ก็อึด เขาก็หาคือกันป๋าลุงเอ้ย เข้ามาเลยเลย เยี่ยมได้ส่องหาแล้วป๋าลุง บ่ส่องบ่ได้แน่นอนเพิ่นว่า ผู้ต้องผู้กับแม่นป๋าลุง ทั้งเทิง ได้เอาบ่ได้มันหก น้องเยี่ยมหมุนไปเลยป๋าลุง เบิ่งเดี๋ยวน้องมอสก็สิหมุนตามน้องเยี่ยมไปก่อนป๋าลุง โตบ่ได้ป๋าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมเราสิไปหม่องหลักๆ เพิ่นว่า หม่องไปแต่ละเทื่อละเพิ่นได้นะป๋าลุง เพิ่นสิพาไปทางพุ้นเลย เฮ้อ ตัวหักมาเลย
เอามีแต่อันใหญ่
เนาะ เขาเอามีแต่อันใหญ่ๆ น้องเยี่ยมว่า น้องมอสมาหาหน่อไม้ว่า น้องมอสจับไม้ใจช่างตัวน้องมอส ไปหาหม่องหลักเลย หม่องไปแล้วได้นะ น้องมอสก็ถ่ายยาวๆ ให้ป๋าลุงเบิ่งนะป๋าลุง น้องเยี่ยมสิพาไปเลย โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่มีน้ำไหลใส่ปะลุงเอ้ย ปกติน้ำห้วยมันสิค่อยเป็นวังเป็นวังเป็นวังปะลุงเอ้ย มาบัดนี้น้ำไหล เอ้า ฮะ มาแต่ละเทื่อนี่น้องมอสบ่เห็นน้ำไหลปานนี้นะปะลุง มันจะค่อนเป็นวังเป็นวังเป็นวังให้พัดนั่นน่ะเนาะ อุ้ย น้องเยี่ยมเห็นหยังก็เอานั่นไป เห็นขี้ตกปะลุงเอ้ย เยี่ยมเก็บไปดังไฟน้องเยี่ยมว่า เพิ่นเห็นขี้ตกก็เอา เอาไปดังไฟปะลุง
หายาก
เดี๋ยวน้องมอสไปก่อนน้องเยี่ยมเลยปะลุง กอหลักของเพิ่น มาแต่ละเทื่อบ่เคยพลาดว่าสิบ่ได้นะปะลุงเอ้ย น้องมอสเลยสิมาก่อนเพิ่นว่านี่ ตกปะลุง เลี้ยวไป น้องมอสเห็นแล้วปะลุง สรุปจับลาบอยู่ โอ้ ปะลุง น้องมอสก็สิได้ย่างไวๆ นี่ปะลุง โอ้ ปะลุง สรุปสับลาบอยู่ มีแต่หน่อแหนงใหญ่ๆ น้องเยี่ยมกอว่าน่ะ เข้ากลางกอบ่ได้เลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นมาปะนี่ แสดงว่าน้องมอสเฮ็ดก่อนน้องเยี่ยมปะลุง เพิ่นสิได้หรือบ่ได้ ถ้าลุ้นถ้าชมกันปะลุง มันอยู่กลางกอสิได้อยู่ นี่น้องมอสก็บ่ฮู้ปะลุง โชว์สเต็ปอยู่พุ้น อยู่กลางกอพุ้น เดี๋ยวซะ ใจเย็นน้องเยี่ยมว่า เพิ่นว่าใจเย็น กะปอม ห้วย หงายหลังเลย เทิมห้อยอีดลงบ่ก็บ่ไหวนำใด มื้อนี้ก็หาหน่อไม้คือเก่าลุงเอ้ย แกงเที่ยง เบิ่งคือสิได้พอแกงๆ สิได้พอแกงๆ แล้วล่ะลุงเอ้ย น้องมอส <laughs> สิได้พอแกงๆ ต้องกอลงมาแต่เทิงพุ้น เอาบ่ถือไม้แขนกอมาน่ะบ่ได้ลุงเอ้ย อันนี้เฮาเลยถือไม้แขนกอมา ปาดโต น้องเยี่ยมเฮ็ด พี้นะ มากอตัวพี้นะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเพิ่นมากอตัวนี้ปะลุง โต น้องเยี่ยมเพิ่นมากอแล้วปะลุง โอ้ สรุปสลับ น้องเยี่ยมมาเห็น ปาดโต น้องเยี่ยมว่า กอแล้วปะลุง น้องเยี่ยมมาเห็นแล้ว ปาดโต น้องเยี่ยมว่า พอแกงแหละ น้องว่าเพิ่นได้ตัวนี้นะ เพิ่นน้องเยี่ยมมาเห็นแล้ว ปาดโต น้องเยี่ยมว่า ได้อยู่บ่ แมงหน่อไม้ปะลุง เนี่ย ได้อยู่ ให้ได้ ได้
Oh my god ตกแล้ว
เดี๋ยวแมงหน่อไม้ปะลุง ได้แล้ว เออ แมงหน่อไม้ป๋าลุงเอ้ย ฮอดนี่น้องมอสก็สิเอาทำไม ป้าเอิ้น
โชว์สเต็ปก่อน
โชว์สเต็ป น้องเยี่ยมว่าเพิ่นสิโชว์สเต็ป โต น้องเยี่ยมโชว์สเต็ป ตาเข้ากลางกอท่าป๋าลุง ฮอดนี่น้องมอสก็สิขอลาไปคลิปแล้วป๋าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสนี่เด้อป๋าลุง ถ้าพ้อกันคลิปหน้าป๋าลุง สบายดี